กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮายังอยู่ในไฮ่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังเกี่ยวข้าวอยู่คือเก่า มื้อนี้ก็เกี่ยวได้หลายเติบ
เครื่องหน้าและเครื่องหลังเฮ้ย
นี่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
เปิดหน้าก่อน เออ
ครึ้มเบิดมื้อพี่น้อง จักเสียงเพลงเสียงอิหยังก็เอาอยู่ทึมๆ อยู่ใช่ แม่น้องกิ๊กกี้เต้นเต้นใส่นะ
เฮาสิเต้นเลย
เต้นใส่เลยเฮ้ย
มันเป็นหยัง
เสียงเพลงมันจังม่วน
ตั้งอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
แม่น แม่น้องอเนย น้องกิ๊กกี้ เกี่ยวข้าว เอาเกี่ยวไวๆ เฮ้ย เอาอันไฮ่นี่แหละเป็นข้าวปลูกเนาะเฮ้ย <coughs> คู่หวานใจเขาไปทางใดเบิดวะ
หวานใจไปทางใหม่แล้ว
ไปทางใดแหละ
เขามัดข้าวอยู่ลุ่ม
โอ้ บ่าวต่ายเพิ่นมัดข้าวอยู่ลุ่มพ่อพี่น้อง ต้นไปไสต้น ไปไส
เอาโทรศัพท์มาให้อ้นหน่อยเด้อ
เออ
เอาไว้ เอามาให้มันแน่ ฮะ
พี่น้อง อันนี้กะเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
ปลาก็ซื้อมาแล้วหวะ
มาบ่หลายคนนะ ประมาณจักคน สอง สี่ หก แปด 10 10 คนทั้งคนนั้นในครอบครัว อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ครึ้มแบบนี้อยู่เบิดมื้อพี่น้อง ไล่งัวเข้าคอกซอยอันพ่ออเนยแน่ อัดฮั้วดีๆ นะเด้อ ก่อนเข้านะ มันสิออกทางนี้ได้ อัดแน่ ห้าวลุ่มนั่น คอก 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 เฮ้ย งัวบ่อิ่มมันเอาไปจากเขา พี่น้อง มาขนข้าวนำกันเด้อ ขนข้าวซอยพ่อน้องอาเนย พี่น้องเอ้ย พ่อน้องอาเนยมาขนข้าว นี่ <coughs> ขนเต็มที่เลย เอาไปขุดคะน้าให้ยังอีกเลย ฮะ โอ้ บ่าวต่ายเพิ่นก็ยังอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย เฮาสิขนข้าวซอยพ่อน้องอาเนยพี่น้อง นี่ บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย ยังรอตากล้องบ่มาอีกเทื่อ เสียงเพลงก็ทึมๆอยู่พี่น้อง ตัวยังบ่ทันได้สุกก็มี ตัวสุกก็มีพี่น้องเอ้ย ยัง อันนี้บ่ทันได้สุกปานใด รถอีแตน เอารถอีแตนปั่น เอารถอีแตนแก่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เว้าผิดเว้าถืกซะนี่ จักเว้าแนวใดดอก
เอา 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 โอ้ ปาด ป้าสนีขับรถไถ โอ้ บ่าวต้นกล้าลบกันด้วยย่าน
เอาจักหน่อยพี่น้อง เอาจักหน่อย
โอ้โห เร่งอยู่ จอดนะแม่
เอาสบายนะพี่น้องเอ้ย เขาเป็นคนขับ เขาเป็นคนขน
เบิ่งป้าสนีขับขึ้นคันนา โอ้ เฮ้ยเนี่ย รำดีดแขวรอดเด้อ จอด
สบายพี่น้องเอ้ย เขาเป็นคนขับ มันจะได้เปรียบ
เจ้าบ่ย้านรถไถดีดแขวบ่
บ่ แต่ว่าเขาเก่งอยู่แล้วพี่น้อง
ระวังมันปีนเด้อ เวลามันขึ้นคันนาอย่ามันปีน
เออ เขาก็ไปตรงๆ มันก็บ่ปีน ถ้าเขาไปเงี่ยงข้างหนึ่งมันสิปีน
อุ้ย มันเป็นนำกล้องเจ้า ตอนอยู่กล้องข่อยน่ะงามๆ เจ้าน่ะ ตอนอยู่กล้องเจ้าน่ะจะเป็นได สีเหล่ๆ กล้องมันมืด
ที่แหล่ๆ แล้วมาถ่ายใกล้มันแหล่ๆ
อัน
แล้ว
พี่น้อง พี่น้อง อันเฉพาะป้าสนีมีผู้บ่าว เป็นนำกล้องเด้อพี่น้องเด้อ อันตัวจริงป้าสนีน่ะงามๆ เด้
แม่น
แต่ว่าในกล้องมันมืด อุ้ย บ่าวต้นกล้าเป็นตากล้องให้ป้าสนี ขอเข้ากล้องให้ป้าสนีก่อน เจ้าก็เด้อ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
สบายดี
เอาเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เซลฟี่เลยค่ะ แม่เบิ่งแน่
โอ้
ตัวใหญ่ค่ะ กล้วย
บ่าวต้นกล้าขอเข้ากล้องนำป้าสนีพี่น้อง
แม่น
ใส่กล้องหน้าก่อนจักบาท ป้าสนียังหนุ่มอยู่เด้อ และยังเก่งอยู่เด้
โอ้ย โอ้ย จะแม่นยอกเนาะ พี่น้อง ชะนีเป็นบ้าย่อง
<laughs> เป็นบ้าย่อง มาต้นกล้าก็ย่องได้ย่องดี ป้าชะนีก็มักย่องมัน โอ้ ป้าก็มักย่องมัน
ป้าก็มักย่อง เออ เดี๋ยวไปลงในไทย มันชันสูงเลย
ลงได้อยู่ดอก กล้าเอาลงอยู่บ่ ป้าชะนี ป้าชะนีแล้วบ่กล้าเอาลงพี่น้อง เราย้านรถปี้น
โอ้ย รถสิปี้น
เราย้านเสียความงามเนาะ แม่น รถปี้นนี่หมดความงามเลย
พอดีแบบว่า สิว่าชะนีขี้โม้
<laughs>
สุดท้ายมารถปี้นพี่น้อง แบบนี้ก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ
พุ้น ย้อนแต่ไก่บ่ได้แฮงอีหลี
แม่น แฮงได้ ทั้งแบกทั้งหามได้ เพราะว่าบ่าวต้นกล้าแล้วย่องคนนี้ คนนี้ก็แบบว่าเขินหน่อยจักหน่อย พี่น้อง ทั้งแบกเขาก็
บ่าวต้นกล้าฮู้ว่าป้าชะนีมักย่อง บ่าวต้นกล้าก็ย่องเอา ย่องเอา ยืนย่องอยู่บัดนี้
ทั้งแบกทั้งหาม ฮะ ไปก่อน ไปอีกบ่
พู้น ถอยก็เป็นอีกเด้ พวกเราถอยเป็นเด้อ เซ็ต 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 เอาลงลุ่มพุ้น เราลงบ่ได้ซ้ำป้าชะนี
น้อง ขนข้าวกับบ่าวต้นกล้า กับพ่อน้องอเนย นี่ อันนี้ก็ยังบ่อยากสุกปานใดพี่น้องเอ้ย บ่อนสุก บ่อนบ่สุก แบบว่าบ่อนมีน้ำ บ่อนมีน้ำก็สุก แบบบ่อนบ่มีน้ำก็บ่สุก พี่น้อง ไปเลยค่ะ ลุยเป็นลุยพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง พี่น้อง เฮาหลังจากขนข้าวแล้วเนาะ ขนข้าวหลายคน เฮาก็เลยมาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวตอนนี้ก็ฝนตกเงียบๆ ฝนตกปล่อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็ อ้าว อย่างนั้นมันแล้ว นี่ เกี่ยวข้าวอะยามแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่ได้งาม เกี่ยวก็ไปแวดแวด มีแต่ป่าผักขะแยงพี่นะพี่น้อง ตาสะออน ป่าผักขะแยงหลาย ให้น้องกิ๊กเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
น้องกิกิเป็นตากล้อง
แม่น น้องกิกกี้เป็นตากล้องให้ป้า ให้ป้าสนี เบิ่งบรรยากาศยามแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ตามท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ยามแลงฝนตกปล่อยๆ พี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเกี่ยวข้าวกับเบิดท่งยังบ่ทันได้ฮื้อเลย ฝนแบบมาตกก่อน จักสิได้ส่ำใดพี่น้อง ผู้ซุเพิ่นขนข้าวอึกกระทึกอยู่ทางผู้ ผู้เลี้ยงทางในก็เลี้ยง ผู้เลี้ยงทางนอกก็เลี้ยง เอ้า คนเป็นคนพี่น้อง ปบฝน น้องกิ๊กไปเอาผ้าตั้งแน่ลูกนะหั่นน่ะ บ่อนแม่เขียวโยนเข้าไปนะ ไปเอาผ้าตั้งไปให้พ่อต้อยผู้ ซอยเวียกกันพี่น้อง พู้นน่ะ น้องกิ๊กก็แล่น แล่นกุนๆ อยู่ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆ พี่น้องเอ้ย หากะฮื้อได้ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เปียกฝนมาแล้ว เหลือหาพี่น้องเอ้ย ตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศยามแลงๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 5 โมงแลงแล้ว ฝนก็ตกปล่อยๆ ตู้สุกก็ยังบ่หลายพี่น้อง ยังบ่หลายแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วก็ประมาณอีก 10 มื้อพุ้นเลย <laughs> จังสิแล้วเนาะ เกี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่เร่งบ่รีบ แต่ว่าก็เล่นนำฝนอยู่ดอก คลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มีแนวให้เบิ่งหลายๆ อย่างเนาะ สบายดี